เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เกมเมื่อคืนที่เราพ่ายแพ้ต่อ เจ้าป่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้าน ผมตังหงิดใจอยู่แล้วนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นัดแรกที่เราบุกไปเยือนอิปสวิช เราก็ควรจะได้3แต้ม ในนัดนั้นนะครับ แต่พอกลับมา เล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ ฤดูกาลนี้นะครับไม่ได้มี บทบาทหรือความหวือหวาหรือความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ คือ ผมมองว่าเอเวอร์ตันน่ะทีมไหนก็ชนะได้ แล้วกองหลังก็มีปัญหาเกมรุกก็ไม่ได้น่ากลัว เราชนะได้ 4-0 เพราะเอเวอร์ตันเขาเล่นแบบ ไม่สู้แล้วก็ไม่เอาอะไรเลยครับ แต่พอมาเจอเจ้าป่านะครับ บางทีแฟนๆก็ มีกำลังใจจากเอเวอร์ตัน คิดว่านัดนี้มันจะง่าย มันไม่ง่ายหรอกครับ ผมก็ คิดไว้แล้วครับว่า ถ้าฟอเรสต์ไม่แน่จริงเขาไม่บุกไปชนะลิเวอร์พูล ถึงถิ่นแอนฟิลด์หรอกครับ เพราะอะไร เพราะเมื่อคืนนะครับเทคนิค ของ นูโน่นะครับ เป็นเทคนิคที่หลากหลายนะครับแล้วก็ เขามีประสบการณ์ในด้านพรีเมียร์ลีก อยู่กับทีมพรีเมียร์ลีกมานานแล้วก็หลายทีมนะครับ รู้ดีนะครับว่าจุดอ่อนของแมนยูคืออะไร เขาใช้การโจมตี โดยการหม่งครับ แล้วก็อาศัยเกมตั้งรับ เพื่อรอให้แมนยูผิดพลาด แล้วก็ผิดพลาดจริงๆครับ การจ่ายบอลในแดนกลางนี่ ไม่มีความแม่นยำเลย โดยลูก ที่2ครับที่เราเสียเป็นความผิดพลาดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับในการจ่ายบอล แล้วแฟนบอลบางคนไปโทษโอนาน่า ลูกนั้นนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผู้เล่นของฟอเรสต์นะครับ ยิงเข้าไปนะครับ คือวิถีบอลนะครับ กดไปตรงกลางประตู และโอนาน่าก็ล้มตัวไปตาม บอลที่พุ่งไปนะครับแต่ว่าบอลมันติดไซด์ พอมันติดไซด์ ทำให้ เสียหลักนะครับลูกนี้ มันไม่ได้รับกันง่ายๆนะครับ ลองไปสังเกตดูดีๆนะครับ แล้วก็เป็นความผิดพลาดทั้งทีมนะครับอย่าไปหาแพะเลยครับอย่าไปหา ว่า โอนาน่าเป็นคนทำให้แมนยูแพ้ในนัดนี้ มันไม่ใช่เลยนะครับ ทั้งแดนหลังทั้งแดนกลางทั้งแดนหน้า เล่นกันอย่างไร้ประสิทธิภาพมากนะครับ ผมเข้าใจนะครับรูเบนอโมริมนะครับ ว่าเพิ่งเข้ามาคุม ได้แค่เพียง4นัดนะครับ4นัดนี้นะครับก็ ทำได้ไปแค่เพียง4แต้มนะครับเฉลี่ยต่อนัดก็ 0.775 คะแนน แต่รูเบนอโมริมนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าแมนยูชุดนี้นะครับ เอริกเทนฮากนะครับสร้างขึ้นมา โดยตัวผู้เล่นนะครับ ที่ซื้อมา หรือวางแผนกันมานะครับมันเป็นระบบ 4-2-3-1 ซึ่งอโมริมนะครับจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโดยทันทีมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นแผงเดิมก่อน เพราะว่า บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเหมาะ กับตำแหน่งมิดฟิลด์ ตัวรุกนะครับ แล้วก็ปีกสองข้างนะครับตัวผู้เล่นแมนยู อย่างอามัด ดิเยลโลนะครับเขาก็เหมาะสมกับเล่นปีกขวา ส่วนปีกซ้ายก็เป็นกานาโชหรือเลดฟอร์ดก็ได้ ส่วนกองหลังนะครับ คู่เซนเตอร์2ตัว มันก็จะต้องเป็น2ตัวคนใดคนหนึ่งอย่างลิซานโดมาร์ติเนส คู่กับมัตไทเดลิก หรือคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย แต่ทีเนี้ยพอมาเล่น แผง3ตัวนะครับ แผง3ตัวนี่ คือตอนเล่นหลัง4เราก็รั่วอยู่แล้วนะครับและพอเล่นหลัง3ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ลูกกลางอากาศก็ป้องกันไม่ได้ แล้วมาเจอ ลูกโต้กลับเร็วตัดบอลในแดนกลาง วิงแบ็กก็ลงมาไม่ทันครับเพราะว่าวิงแบ็กของเรานะครับอย่างอามัดเดียโลเขา ไม่เคยเล่นเกมรับครับ เขาเล่นเกมรุก พอรุกก็ลงมารับไม่ทัน แล้วอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า แบ็กอย่างดิโก้ดาโลครับไม่เหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สโมสรก็ยังใช้งานอยู่นะครับอโมริมนะครับ อย่าไปฝืนเล่นหลังสามนะครับ ถ้าฝืนเล่นหลังสามนี่ ถ้าเจอแมนซีนัดหน้านะครับ ผมบอกว่าเดินเยอะกว่านี้ ค่อยๆซื้อตัวนักเตะมาเรื่อยๆแล้วก็เซตให้เป็นระบบของตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นหลังสามนะครับ ผมมองว่าให้เล่นหลังสี่ใช้ระบบ 4-2-3-1 ไปก่อนนะครับ น่าจะดีกว่า และตอนนี้นะครับที่แฟนบอลเขากลัวกันนักกันหนานะครับ ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ที่เราอยู่อันดับที่13แล้วก็เชียร์ ให้เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโค้ช และเป็นยังไงครับตอนนี้ ก็ยังอยู่อันดับที่เท่าเดิม คือผมไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับว่าให้เปลี่ยนโค้ชในช่วงกลางฤดูกาลเพราะ โค้ชที่เข้ามาขัดตาทัพ เขาก็ไม่ได้ รู้ระบบแผนการใช้นักเตะจิตวิทยาทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขาไม่ได้รู้เหมือนกับเทนฮากรู้นะครับ คือผมอยากให้เขาเทนฮากคุมจนจบฤดูกาล แล้วที่บอกว่าถ้าเทนฮากคุมจนจบฤดูกาล จะทำให้แมนยูตกชั้น ไม่มีทางหรอกครับ คือ โค้ชระดับ ทำแชมป์มา2สมัยติดต่อกันแล้วฤดูที่3จะทำให้แมนยูตกชั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ อย่างดีก็อาจจะอยู่กลางตาราง หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ถ้าเราให้โอกาสเทนฮากนะครับ ปลายฤดูกาลเรายังไม่รู้เลยบอลเพิ่งแข่งไปไม่กี่นัดเอง แมนยูอาจจะกลับมาก็ได้เพราะว่านักเตะก็เริ่มกลับมาแล้วช่วงนี้แล้วเทนฮากรู้วิธีใช้งานนักเตะ ด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยเลยในการปลดโค้ช ในช่วงของฤดูกาลนะครับถ้าจะปลดต้องให้สิ้นฤดูกาลไปก่อนแล้วมาประเมินกันนะครับว่า ผลงานเป็นยังไง บางทีนะครับ ถ้าเทนฮากอยู่ต่อ อาจจะได้มาสักถ้วยหนึ่งเป็นยูโรป้าก็ได้ใครจะไปรู้ครับ แต่นี่ ผู้บริหาร อย่างอินีออสนะครับก็ตัดสินใจที่จะปลดเทนฮากไปแต่นี้ไม่ว่ากันนะครับก็คือตัดสินใจไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้ว แต่ว่าหลังจากนี้นะครับ จะทำกันยังไง รูเบนอโมริม จะคิดยังไงวางแผนยังไง แต่ผมมองว่าต้องกลับมาเล่นหลัง4ก่อนนะครับ เป็นระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆซื้อตัวที่ตัวเองต้องการมานะครับ แล้วก็ทยอยปรับแผนไปเรื่อยๆเมื่อได้ตัวที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับ นัดหน้านะครับ เป็นนัดที่เราจะต้องบุกไปเยือน เอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ฟอร์มกำลังแผ่ว แต่นัดหน้านะครับผมมองว่า เขาเอาแน่ครับ เป๊ปเขาไม่ปล่อยแน่แล้วถ้ากลับมาชนะแมนยูได้ เหมือนว่าเขากอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมานะครับ ก็หวังว่า เราจะบุกไปยันเสมอได้แล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ทีมเราก็เป็นทีมกลางตารางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Red Devils Zone ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมยอยุงลาไป